ถ้าเป็นปัญหาเรื่องการสื่อสาร เราต้องฝึกน้องด้วยการ role play ค่ะ Role play คือจำลองสถานการณ์จริง ว่าเนี่ยลองดูนะ ถ้าพี่เป็นลูกค้าแล้วให้น้องเป็นคนโทรมาหาพี่เนี่ย เนี่ยเอาเหมือนทำให้มันเหมือนจริงเลย หรือให้เพื่อนในทีมด้วยกันอ่ะเขาช่วยกันก็ได้ ควรจะต้องมี session นี้ถ้าเป็นปัญหาเรื่องการสื่อสาร แต่ก่อนที่เขาจะสื่อสารได้อะให้เขาทำแบบทดสอบจะต้องเปลี่ยนรูปแบบเป็นอัตนัย คือแบบเขียน เพื่อที่จะให้เขาทำ pattern หรือ dialogue ของตัวเขาเองอะออกมาให้ได้ก่อนเออจากข้อมูลที่เรามีให้ ว่าถ้าเกิดว่าเขาจะเอามาแปลงเป็นประโยคของตัวเอง หรือเรียบเรียงการคุยกับลูกค้า เขาจะคุยว่าอะไรเออเขาจะได้เข้าใจว่าเขาจะต้องสื่อสารยังไง นี่คือปัญหาของการสื่อสาร ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการสื่อสารเป็นปัญหาเรื่องข้อมูลสินค้าค่ะ เน้นทำแบบทดสอบเรื่อยๆ ก็พอไตรมาสละหนึ่งครั้ง ถ้าเป็นช่วงทดลองงานพี่จะให้ทำทุกเดือน เพื่อ confirm จริงๆว่าสิ่งนี้มันยังอยู่กับตัวเขา แล้วมันจะอยู่ไปเรื่อยๆ